ครับคลิปนี้เดี๋ยวจะ สับทั้งสองรอกเลยนะครับคือว่าสับมั่วครับ ขึ้นลงขึ้นลงใช้เล็กทิ้งใหญ่ใช้ใหญ่ทิ้งเล็กสับไปนะครับ สับสับดูว่า pressure ในระบบลูกโป่งมันจะ มันจะตกหรือเปล่านะครับ นะครับ ในส่วนตัวที่ผมเจอครับรถลูกค้าที่ว่าผมไปเช็คที่ว่าไปไปเจอนะครับคือว่า สับแค่ที่เดียว แรงดันหายหมดครับ นะครับ ที่เจอนะครับ สับแค่โป้งเดียวทิ้งรอบ ทิ้งทีเดียวปุ๊บตกศูนย์เลยหายเลยก็ต้องอัดแรงดันเข้าใหม่นะครับ ต้องหดบูมั่งยืดบูมั่งนะครับ ให้มันเข้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวนี้กันว่า เราจะสับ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 ไปนะครับดูได้ว่ากินจะได้สักกี่ครั้งนะครับ จนแรงดันจะหมดนะครับ ตอนนี้ใช้รอกใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งรอกใหญ่นะครับ สังเกตที่ pressure gauge ตัวนี้นะครับอันนี้เล็กอันนี้ใหญ่นะครับอันนี้เป็น main นะครับลูกโป่ง ผมทิ้งใหญ่นะครับ ใช้เล็ก pressure ก็ยังคงอยู่นะครับ ทิ้งเล็กใช้ใหญ่ นี่นะครับได้ได้หลายทีนะครับ ทิ้งใหญ่ใช้เล็ก นะครับทิ้งใหญ่ใช้เล็กนะครับ ใช้ใหญ่ครับคู่เลยครับตัวนี้ ทิ้งใหญ่นะครับทิ้งเล็ก ศูนย์หมดนะครับ นี่นะครับได้หลายทีนะครับ pressure ยังอยู่ร้อยนึงนะครับ ในส่วนตัวที่ผมเจอครับทิ้งโป้งเดียวตกศูนย์เลย ถ้าครัชวาล์วไม่ดีนะครับรั่วในระบบ นะครับ ใช้เล็ก นะครับ ใช้เล็กก็ ระบบครัชวาล์วที่ไปกระบอกคลัตช์ก็จะขึ้นนะครับร้อยยี่สิบ main ก็เหลือร้อยนึงนะครับ นี่ครับทิ้งเล็กนะครับ ทิ้งเล็กก็จะตกศูนย์นะครับ ในระบบนี้ยังอยู่นะครับโดยไม่ต้องมาอัดเข้าตลอดนะครับ ใช้ใหญ่นะครับ นี่นะครับ ยังอยู่นะครับ ทิ้งใหญ่ครับ ทิ้งใหญ่ก็ศูนย์นะครับในกระบอก ใช้เล็ก นี่นะครับ ใช้เล็กก็ขึ้นมานะครับเนี่ยร้อยหนึ่ง เหลือแปดสิบ ใช้ใหญ่ครับ นี่ครับใช้ใหญ่ก็สับมั่วเลยครับ ทิ้งครับทิ้งเล็ก ทิ้งใหญ่ หลายรอบอยู่ มีในระบบก็ยังเหลืออยู่นะ ใช้เล็ก ใช้ใหญ่ ทิ้งเล็ก ทิ้งใหญ่นะครับนี่ยังเหลืออยู่นะครับ ใช้คู่เลยนะครับ นะครับ หลายรอบมาก ถือว่าโอเคครับตัวนี้ครับถูกซ่อมไป โอเคครับ